สวัสดีค่ะทุกคนหวานเองค่ะ วันนี้ก็มาเห่อ Lipstick อีกแล้วนะคะ ตามที่หน้าปกคลิปเลยนะคะ ก็วันนี้มาเป็นลิป Chanel ซื้อมาจากช็อปไอคอนสยามนะคะ ซื้อเดิมกับรุ่นที่ได้มาที่เป็นของขวัญนะคะ มีรีวิวแล้ว รอบหนึ่งในน่าจะประมาณเดือนหรือสองเดือนก่อนมั้ง ส่วนอันนี้เป็นเพิ่งซื้อมาใหม่นะคะ ก็เป็นรุ่น Lock Allure Inks อันนี้มันจะเป็นรุ่นที่เป็นเนื้อมูสนิดนึงนะคะ แล้วก็เลือกสีเป็นสีฮิตอีกสีหนึ่ง บี เอ แนะนำมานะคะ หนึ่งเจ็ดหก นะคะก็ น่ารัก เดี๋ยววอชให้ดู นี่ ไม่รู้เห็นชัดเปล่า สีจะเป็นนุตุนอมน้ำตาลเล็กน้อย น้องออกมาดูสวยแน่เลยอะเดี๋ยว ได้เป็นสีนี้ ดูธรรมชาติมาก แล้วก็เนื้อก็ยังเป็นเนื้อที่ชอบอยู่ เป็นเนื้อที่มีความนุ่มลื่น เนี่ยทาแล้วมันจะมีความนุ่มลื่น อาจจะติดทนไม่มาก แต่ว่าเหมาะกับระหว่างแบบเติมระหว่างวันมาก อันนี้ก็คือแท่งหนึ่งที่อยู่ในกระเป๋าคือจะหมดแล้วซ้ำถ้าใครที่ยังตามหาลิปที่ใช้แบบ daily life ที่แบบ ทาง่าย ลื่นปาก ปากไม่แห้ง แล้วก็ออกมาเป็นแบบดูสุขภาพดีอย่างเงี้ย มันคือแบบมันจะดูแบบไม่เหนียวไม่มัน แล้วก็มีความแวววาวเล็กน้อยอ่ะ เออ ซึ่งเป็น texture ที่ออกมาดูสวยมากเลยอะ แต่มันอาจจะติดทนไม่มากนะ เออ ใดๆก็คือสิ่งนี้เหมาะกับแบบไลฟ์สไตล์ดิฉันตอนนี้นะคะ ก็เลยชอบมากเลยก็เลยซื้อมาเพิ่มอีกหนึ่งแท่งนะคะ แล้วก็อันนี้ได้ของแถมเป็นน้ำหอมนะคะ เป็นชอง Chanel Perfume something เป็นสีเนี้ย เป็นสี original นะคะ ก็ถ้าสมมติซื้อแบบผลิตภัณฑ์ Chanel ช่วงหลังจะแถมเป็นน้ำหอมเยอะเลย เพราะว่าแบบสกินแคร์มันหมดเลยอะไรสักอย่างอะ ซึ่งแพ็กเกจโอเคมากเลยแบบฉีดได้เลย อืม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  กลิ่นนี้คล้ายๆกลิ่นกับที่เราใช้แบบ hair mist อยู่เลยอะเออประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครชอบ Lipstick Chanel หรือว่ากำลังมองหา Lipstick ที่แบบ feeling แบบ daily life ทาง่ายลื่นปากอะไรเงี้ย แนะนำรุ่นนี้เลย Allure Ink ใช้ง่าย แล้วก็ น้องออกมาดูสวยอะดูสุขภาพดีดู healthy มากเลย ก็ลองไปเลือกสีที่ชอบได้นะคะ ก็อันนี้ตอนนี้มีรีวิวให้ดูสองสีเนาะก็เป็นสีที่รีวิวไปก่อนหน้านี้สีหนึ่งเป็นสีชมพูตุ่นนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็น warm beige รู้สึกว่าสีนี้ก็เหมาะกับ neutral tone เหมือนกันนะ มันแบบไม่ได้น้ำตาลมากอะ นออืม ประมาณนี้นะคะมันจริงยังหนูละเหมือนเดิมน้องน่ารักนะคะ มาในขนาดได้สีนี้ แล้ววันนี้ลาไปก่อนนะคะสำหรับใครที่เข้ามาชมก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หรือว่าถ้าอยากให้ซื้อ Lipstick รุ่นไหนมาลองเนี่ยก็บอกได้เลยนะ เดี๋ยวไปหาซื้อมาลองแล้วก็จะเอามาสวอชให้ดูค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย